สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงๆมื้อนี้
อืม
ตำแตงครับมื้อนี้
แกงพวก
ตำแตงตำแบบ บ้านๆเป็น
จานเยอะอยู่ อยากได้ช่วยๆ
ไม่ว่าเป็นกุกครับกำลังตับอย่างไงโอ้ยหิวข้าวอะไรมื้อนี้
ช่วยจานนี่บ่
เดี๋ยวล้างมือกัน ล้างมือแป๊บนึงกัน
น้องช่วยจาน
ไม่ได้บอก
ตำหมดรถตำหมดรถตำไม่หลายรถ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วโอ้โดนแล้ว กล่องตัดปะ
โอเค ก็เห็นเก็บปากลงถ่ายด้วย
ทอดปลา
กินข้าวก่อนเธอ ตอนเย็น
อันนี้ ออกเที่ยงบ่นี่
ออกเที่ยงออกเที่ยง
ออกเที่ยง
เย็บปากเลย
เจ็บปาก <laughs> โอ้ แม่เอ๋นี่เนี่ย ทอดปลาสิล่ะ น้ำปลาร้าโอ้ กินน้ำปลาแดกเนี่ยบ่เอ๋มันอีโกะ
อ๋อกินพริกหลายพริกหลายเย็บปาก
แตงอ่อนครับพี่น้อง
เป็นญี่ปุ่นไปแล้ว
แตงอ่อน แตงเฮานี่แซ่บเด้แตงเฮานี่หวาน
เป็นญี่ปุ่นไปแล้วกินพริกหลายเลยแสบปากเลย
ตำแบบ คน
ใส่กระดาษทิชชู่
เฮ็ดแบบตะกี้ ตำแบบตะกี้ตะกี้ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ป่าพุ่น ตำแจ่วบัดนี้แหละคนเอา
ต้มแซ่บหางหมูโอ้หอนได้หาไม่โอ้หอนเด้อ
แซ่บตัว ต้มแซ่บหางหมู
ไปไหนแล้ว
ลวกหมูค่ะ
เลี้ยงวัวครับ
สูตรเลี้ยงงัวบ่
เลี้ยงวัว
นี่แหละมันแซ่บนะ
นี่ไปกินโทษ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เห็นแล้ว
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
สูตรแบบไอ้ มือเศร้าเลยวะ
บ่บ่ล่ะถุง
นะ อาซ่อนบ่บ่มือบ่
ถุงข้าว
ตะกี้ ไปลัดไอ้ไปโอบงัวซอยบ่เต่าเบยตะกี้อยู่หน้าไม่ใหญ่บุญดี คือแซ่บเลยบ่มีโคกต่ำมีเหรอไอ้ตำบักหุ่งอะ มือ
สู้กูเป็นหยังกูคือจำได้แต่เรื่องอันยอดอันตำยอดบักทั่วใส่บักขามหน่อย
เอาอีพ่อก็ตำมากินนี่ตะกี้ก็ได้แซ่บแซ่บอยู่หลังบ้านน่ะ มื้อหมากแล้วก็เด็ดยอดครัวมาตำมากินก็คือแซ่บเลยล่ะ
โฆษณาปลาร้าหม่ำ
มันนี่กูคือพ่ออัน
ปลาร้า
แซ่บมันบ่
ถูกใจคนอีสานครับนี่โอ้แซ่บคัก
อันนี้อะไรไม่รู้
โฆษณาแล้วนี่โอ้ปลาร้า
ไปขอยอดเพิ่นมาลองตำบ่แซ่บ
แซ่บเด้ออันนี้อันเอาอันนี้ใส่สองสูตร
คิ้ว
กินไม่ได้มันดอกแสบปาก
จะใส่หลายจะเข้มเลย อันนี้แซ่บครับใส่ลาบใส่แกงใส่ต้มอีหานอีสานโอ้ยิ้มไปเปื่อยเล่ากันหมดน่ะ
ยิ้มไป
<laughs> ทีนี้ ดูหม่ำเนี่ยนะยิ้มไปเปื่อย ปลาทอดครับนะ
ปลาทอดอันนี้แกงยังนี่
ผลพี่น้อง ไอ้ต้มยำ
แกงต้มยำหมู
หางหมูลาบหมูโอ้
ลาบหมู
อาหารเอาโห่มาเนี่ยมื้อเช้านี่โห่ฮ้อนี่บ่ไป
โอ้โหลาบหมูกับ ปลากับต้มจืดสามอย่าง
พุ่นนะพี่น้อง ทอดปลาแดดเดียวครับเนี่ยแซ่บบ่พุ่นน่ะโอ้
ใส่ผงชูรสหรอบ่
มาเด้อครับ กินข้าวนำกัน
ใส่แล้วนี่ผงชูรส
แซ่บ
พอใส่มากับบัก
ๆอยู่ไสบ่สุรส
ใส่แล้วนะ
ที่มึงแหม
ใส่ก็บอกพริกแล้ว
เผ็ดบ่ตำบ่เผ็ดบ่ บักนาว บักนาวมีบ่
บักขามละบักนาวบักขาม
บ่
เขาไม่สอนบ่
มีอยู่
คนต้องหุ่ม
ส่วน
โอ้จุแม่
นี่แหละพี่น้อง
ซิมดูซิมดู
สูตรเต้า
ซิมดู
สูตรเต้า
กินไม่ได้เด้อค่ะแสบปากเลยซิมพงรุมเนี่ยค่ะดอก
อืม
สมบ่
พอละ
นี่พี่น้อง
แค่หาเอ้ย
โอ้บาแล้ว
เอาไปใส่
ปลาร้าล่วงสองสูตร
บ่เผ็ดแค่มันอยาก
มันแม่นบ่
อืม
เข้มบ่แม่ ปลาร้า <laughs> เข้มพี่น้องเข้มสูตร
มันหนัก
อะไรบ่ พริกผงลงมาเท่าเทบ่
มันพริกกันแน่ก็มีนะ
บ่เผ็ดซะบ่
โอ้พริกสดบ่ ได้จุ่มแล้วบ่
ผมบอกว่าไอ้
ก็ได้น้อยๆนึงปลาร้าน่ะ
บ่หน่อยไหนอันนี้ก็
เอาน้ำตาลใส่ซั่นน่ะ
โอ้ตุ่มหม่ำทำเหตุแล้วเจ้า
บ่สูตรนี้มันสินัว
อันนี้ เออเจ้าของว่าอันนี้มันนัว สองสูตรพี่น้องเอ้ย จิ้มทอดปลาครับ
เดี๋ยวมันจะเลิศ
ปลาเด็ดเดียวครับ เอาเข้ากัน
นี่พริก
เข้ากันกับพวกโอ้
สั่นเลย
นะ
สั่นเลย
เออ แม่กินเเอาซื้อปลาบ่เขา
กินไฟฟ้า
ซื้อปลาเขานี่บ่ นะ โอ้บรรยากาศตอนเที่ยงตำหมึกแตงกันฮ้อนๆมือส่งกันฮ้อนว่าตำแตงที่แซ่บสนุก แซ่บนี่ฮ้อนๆเนาะตำแตง
ใจเย็นๆจะได้กินของแซ่บ
สูตรแบบ มันโพด ตะกี้มีโคกเกินบ่กูได้ตำแตกเกินนี่บ่ตำโคกแตก <laughs> โอ้ย กดดันไรมาญี่ปุ่น3 ปี <laughs> กดดัน
ตำโคก ตำโคกให้แตก
สมแล้วบ่ยายจุ๋มสมบ่
มือนั้นมันยังคือตำแตกมือนั้นสัมผัสดู มันยังคือตำมันแตก
ตำมือเสื้อ
บ่
ร่องโคกไม้มันแตก
บ่
นึกว่าโคกคืออยู่บ้านเจ้าของ
อันนี้คนตำครับโคกแต่ว่าอันนี้ผู้นี้คนสื่อ
นึกว่า
ปากกับบ่ออกสองเส้งเลยโคกมันอยู่เนี่ย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
สองเส้ง
แซ่บไรแซ่บไรแซ่บไร
600
แซ่บไร
สองเส้งมัน600บ่ดิ600โคกเงิน600 บาทอยู่บ้านเฮา100นึงบ่อยู่บ้านเฮา
150
100ที่บ่ อยู่นี่600เอ้ย
เพราะว่าข่อยใส่ผงชูรสมาแล้วนะ
มาเด้อครับ น้องเอ้ย
ใส่แล้วล่ะผงชูรสใส่แล้วล่ะ
นี่ล่ะอาหารกับข้าวอาหารเที่ยง แม่เปิดนี่นะ เออได้อยู่
เดี๋ยวแล้วบ่
เขาขวบนู้นเสร็จแล้ว <laughs> มันนี่เลียซะนี่ขวบนู้นนี่ เขาแม่หุงเขาหลายเสียบที่มือเช้านี่ ว่าสิมันสิตำกินกับตำหมึกแตงมันนี่แซ่บเลย
งานนี่มองบ้านไอ้กุยมองที่ไปหยอดไข่อะ
เพียง
อดิเรก
บ่
ตอนนี้
เฮ็ดหยังเฮ็ด
เสียถ้วยมาให้
คือบ้าน
อยู่บ้านบ่ มาครับมามามา
มองนี่มองว่าบ้านมองว่า
มองที่ว่าอัน
กินกับมาตัวพริก
มันลุ้มเหมือนอันพ่นรูปไพ่ยังไงบ่
มงโน่นนี่บ่
อืม
มาครับมาเด้อพี่
มันก็กินเล็บนอนว่างนี่ครับไปหยอกใส่
น้องเอ้ย แซ่บๆตำแตง จิ้มดู
โอ้เขาหอนๆคุยๆเลย
นัว
นัวปะนัว
นัวพอดีอ่ะ
เออพอดีเลยแซ่บละ
ไปละ
แซ่บปาก คุณกินแม่โอ้แซ่บไป บ่
เดี๋ยวครับ
แซ่บปาก
ปลาเดียวเดียว
เห็นปะ ตอนใหญ่ๆของ
เออ เป็นแซ่บเลย นะ
ก็บ่นัวปานใด
งวดมันนัวเนาะงวดก่อนน่ะงวดแรกพอดี
มันก็พอดี
นะ มาครับมา
โอ้หายเองหน่อย
แซ่บ กับสมบ่ล่ะ
ผู้นี้เพิ่นก็กำลังเมืองหลานครับ คนในหลานใต้เกิดเพิ่งคลอดใหม่ยังก็จอมทัพ
เป็นหยังจะคือดังปึงแค่
จอม
สำเนียงจะเล่าไปแล้ว
น้องแก้ม
สำเนียงจะเล่าไปแล้ว
แจ็คกี้หลายคนครับพี่น้อง ตอนนี้กับไปเมียนกับยูมิ
ไปแล้ว
ยูมิไปแล้วเนาะ เป็นสาวสวนดอกไม้ เหลืออยู่นี่ครับ เหลือแต่ เหลืออยู่4 คน3 คน ยูมิเบื่อสวนแตงแล้ว โอ้แสบนี่เนาะเอ๊ะ ตำแตงกันหอน
ว้ายตอนนี้จะกลับบ้านวะ
นี่คือเดี๋ยวผ่าปกหัว
เอาหมวก
เอาหมวก
ใส่ นี่ว่าโอ้ย
จอมทัพน้อย
จอมทัพเผด็จศึก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องชื่ออะไรนะ
เฮียฮะ
เฮียฮะ
เนี่ยฮะ
น้องชื่ออะไรนะแก้มเทือนก่อน เฮียฮะ โอ้ยเอาเกี่ยวคลิปนี่ไปหัวบุง
เพื่อเงินทำได้ทุกอย่างเลยน้องแก้ว
แน่นอนดีว่ะ
คนมักเงินเนาะ
ยายแทนบ่เหรอ
น้องชื่อเฮียฮอเหรอ
อันนี้กินยังเนี่ย เจ็บปากห้อนในเลยเนี่ย ผู้นี้ห้อนใน
เฮียฮอเหรอเฮียฮอเหรอนี่น่ะ
กิน
ผู้ใดลาบหมู
กินตำดูพด มา
น่ะรู้ กินดูกี่รู้บ่รู้
เกือบห้อนเนื่อง
สมบยานแต่บ่สมแต่บักขาบักหลาย
ครับ
สมโพดเลย อืม เคลียร์ออก เคลียร์ปลาคามออก
น้องชื่ออะไรนะ
บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วก็เลย
พูด
เฮียฮอ
พูดดีๆ
จักสิถ่ายหยังพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวโดนถ่ายเทื่อหนึ่ง
อ
เฮียฮ้อเฮียฮ้อ
บ่คอดแฝดมันแล้วแล้วเนาะ
เข้ากันฮ้อนพี่น้อง นี่ครับ เข้ากันฮ้อนเด้อ แซ่บ
นั่นที่เฮ็ดหนาอุ้ยมุ้ยฮะ
บ่ได้เอาไม้ กันมา
อย่ากวนกูดูหลายมันอยู่ไอ้น่ะกูจะนอน น้องบ่น กวนน้องบ่อย
พี่น้อง นี่แซ่บบ่โอ้ยแดง เอาเมื่อมาปิ้งทอดลงมาขึ้นเนี่ยป้า
อืม
ทอดเดี๋ยวจะปิ้งเด้อ
ปิ้งแล้ว
เนี่ยปิ้งกันซะบ่
ปิ้งมันบ่แซ่บคือจังทอด
ปิ้งมันบ่แซ่บนี่มันบ่เหลือง
พอปิ้งเขาทอดไข่
จะอึกละ กินน้ำลูก
ปิ้งแล้วกินเลยทอดตัวนั้นทอด
อุ้ย อุ้ย
ลาบหมูเนาะ
จะอึกแล้วเหรอ
ลาบหมู ลาบหมูยายจุ๋ม
ดังว่ามันสีดังว่ามันบักส้มผู
เพื่อ
ดังบ้านเพอเวอร์อยู่
เพื่อสมพู
เด้
เพื่อ
เน้นอันจอมทับหน่อยนี่แหละ
เพื่อสมพูเหรอ
ดังบานเพอเวอร์อยู่มัน
น้องเขา ปานเมื่อบักส้มผู
มันแกมใหญ่มากกับเศร้าหรอก สะอึก
เพราะว่ามันกระดังมันเจ้ากระดังหนึ่งเนาะ มันไม่ดังไปทางไหน
เดี๋ยวสันดวงปั่นแต้มอยู่นั่นพุ่นบ่
เอาน้ำให้กินหน่อย
เขาก็เอิ้นคนข้างบ้านให้แล้ว
เอาน้ำให้หนูกินหน่อย คนสะอึกตัวน้ำให้เขากินแม่
จำนี่เขายังบ่ได้กินน้ำใจหาว่า
น้ำก็นุ่มตัว
น้ำเขาไม่กิน
บอกมันถือเอานุ่มตัว เฮ้ยเนาะ
ยืมแล้วไม่เลี้ยงลูกด่วน
แต่ว่าเขาอยู่ให้กินอยู่เมื่อบานน่ะ แต่ว่าเด็กหน่อยเนี่ยมันจะมีภาวะท้องอืดท้องเฟ้อได้
เออ
ขอให้กินแต่นม
น้ำ
เป็นไปได้เขาให้กินแต่นมนะ มันก็จะว่าเป็นโรคในท้องในไส้
แล้ว
แต่ว่าเขาบ่แม่น ไม่อยากเด็กหน่อยอยากน้ำเนาะ
ไม่อยากหรอกเห็นมึงง่วงยังบ่กินเขายังบ่กินง่วงหน่อยไม่บ่กินน้ำมันเทื่อกินนมอย่างเดียว
แม่นบ่
คือกันนี่แหละ
ก็จะกับปุ่งกับแป้งนี่แหละฝรั่งฝรั่งเขาบ่ท่าเด้
ลืมละน้องชื่ออะไรนะลืมละ
ถ้าเราคนไทยเนี่ย ประเทศถ้ามันบ่เป็นประเทศร้อนเนาะประเทศเขาประเทศหนาว
ฮะ เฮียฮ้อ เฮียฮ้อบ่แจ้ม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ความเพดีตัวนี้
มันเสียเงินเนาะ
ใช่ใช่
ชื่ออะไรนะพูดดังๆ
น้องเฮียฮะ
จ่ายเลยเด้อปู
น้องเหี่ยวเหรอ
อืม
หนูอยากตั้งชื่อใหม่
คืออะไร
โอ้ นี่ดีเนี่ยเอาไปมาเหี่ยวฮ้อนี่สิม่วนเลยนี่เพราะใครมันอ่อนโยนอ่อนโยนนะ จอมทัพมันโหดโพด มันเครื่องแข็ง
อืม
เนี่ย ฟุ้ง โง่ไร
ให้น้องนอนซะ มีน้อยเหรอ
มีน้อย
เฮียฮะเฮียฮะเหรอ
ไม่เอามีน้อย
อ้าวเบื่อเงินเลย
เนี่ย
เบื่อเงินเลย
เอิร์ดกูหัง
ให้น้องชื่อเฮียหอยตังเด้ เอ้ย อืม เจ้ามั่วไปเรื่อยเจ้า
กินเขากำลัง
โอ้ผสมอยากเลยสมเนี่ย
ให้น้องนอนซะ
บ่ได้เอา ไม่มาบ่ได้มาจับก็ยาก
ให้บัก
กินข้าวกันมื้อนี้
นอนซะ
นี่
กินยังบ่อิ่มแล้วอิ่มเลยอิ่มมาดิเนี่ย เออ เนี่ยปิดคลิปเถอะอิ่มแล้วมื้อนี้เฮ้ย
ลูกหมาลูกคนมันลูกที่บ้าน
เอ้ามื้อนี้โกยังบ่อิ่มเลยบ่
ไม่กลัว
โอ้มันน่ะ บ่เหมือนว่าหลายโพดเนาะ
หมดบ่หมดจังได๋หมดเกลี้ยงว่ะ
โอ้ อิ่มคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ เหงื่อแตกเหงื่อย่อยเหงื่อยัง
ว่างกว่าเนาะ
นี่กินข้าวแล้วก็สิเมือบ้านเลิกออกเครื่องมือ ก็สิไปซักผ้าติ
ไม่ซักผ้า
นี่ครับ ชีวิตคนในต่างแดน ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดงาน สวยมาก็กินข้าว <laughs> ค่ำมารับจอบต่ออยู่บ่
วันนี้ก็สิบ่จบดอกเมื่อย
<laughs> เนาะแม่นบ่เนาะ
เจ้าก็บ่แน่
เว้าเองที่ว่าเมื่อยฮอดบ้านบ่ได้อยู่เมื่อยไว้ดิ
นอนเว้นโอ้โหก็สิได้บ่ยังนะบ่บอก เก็บผักเก็บผักอะไรวะ
เออ
ผ้าได้สิได้ซักได้ซัก
อิ่มแล้วครับพี่น้อง อิ่มแล้วก็สิพักผ่อนโอ้ตอนนี้ กินใช้เวลากินข้าวไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมง เอาสำหรับคลิปนี้ครับก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้า สิมีหยังให้พี่น้องเบิ่งก็คอยติดตามชมนะครับเด้อ ช่องของลูกชายคนโต channel คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไปเมื่อ
เมื่อก็สิเมื่อยอยู่
<laughs>